ทีมงานของบัวขาวบัญชาเมฆนะครับนักมวยไทยชื่อก้องโลก มีการโพสต์ระบายความรู้สึกหลังได้ยินกระแสที่มักมีคนพูดเสมอว่าอยากให้แขวนนวม นี่นะครับ เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมหลังจากที่บัวขาวบัญชาเมฆวัย 40 ปีคว้าชัยอย่างสวยงามเป็นคู่เอกของศึก World Fight Tournament จากรายการ World Fight Tournament นะฟันเออคันคูเมอร์ซีรีส์ณสนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโชกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา หลังจากเอาชนะคะแนนดิมิทรี วาสนะครับนักชกชาวเบลารุสวัย 33 ปีในรุ่น 71 กิโลกรัม โดยเรียกแผลแตกจากคู่ต่อสู้ได้ในยกที่ 1 ด้วยศอกซึ่งเป็นอาวุธเด่นของเจ้าตัวเองนะครับ อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาเนี่ยมักจะมีกระแสขึ้นมาเสมอว่าทำไมบัวขาวถึงยังไม่ยอมแขวนนวม ซึ่งเริ่มมีกระแสตั้งแต่เมื่อบัวขาวเนี่ยอายุประมาณ 25 ปีนะครับ ล่าสุดทีมงานของนักชกขวัญใจชาวไทยมีการโพสต์ถึงเรื่องราวดังกล่าวนะครับว่า แฟนๆคิดเห็นอย่างไรครับตลอดการชกมวยของพี่บัวขาวที่ผ่านมาเริ่มมีคนพูดว่าพอได้แล้วหยุดเถอะเลิกเดี๋ยวนี้ให้เป็นตำนานจะได้เก่งเป็นที่สุดควรไปทำอย่างอื่นได้แล้ว ทีมงานได้ยินเรื่องแบบนี้มาตั้งแต่บัวขาวเนี่ยได้แชมป์ K1 สมัยที่ 2 คืออายุประมาณ 24-25 ปีให้เลิกชกมวยซะ เป็นเวลา 15 ปีเต็มสำหรับเรื่องนี้ ได้เป็นตำนานตะกาเหตุผลคืออะไรครับ ให้ยกธงขาวให้เร็วที่สุดจะได้เก่งหรอครับ แต่เหตุผลของเราเป็นวิทยาศาสตร์ครับไม่ได้มโนเอามีการวัดประเมินผลทางร่างกาย กับทางแพทย์ว่าพร้อมไหม ทั้งทางร่างกายและจิตวิทยา การเทสทดสอบสมรรถภาพและประเมินผลสมัยนี้มีความรู้ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ การกีฬามีและเอามาใช้ได้จริงๆอยากให้หลายๆอย่างหลายๆท่านเนี่ยว่างๆศึกษาทำความเข้าใจความรู้เรื่องนี้ไปด้วยกันเป็นความรู้ใหม่ๆให้กับตัวเอง ถ้าไม่ไหวผลการประเมินก็ออกมาเองครับเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ได้ถึงกับไม่ฟังใครดันทุลังลากสังขารไปต่อยมวยก็ไม่ได้ขนาดนั้น มองอีกด้าน15 ปีที่ผ่านมา ถ้าเชื่อและคิดตามข้อมูลเหล่านี้15 ปีจะเสียโอกาสในด้านต่างๆขนาดไหนลองคำนวณกันดู แล้วที่ให้รีบเลิกเร็วๆก็มีตัวอย่างที่น่าเอาอย่างตามมีใครบ้างขอข้อมูลหน่อย จะได้รับฟังข้อมูลตรงนี้จากทุกท่านไปเป็นข้อมูลจะให้เดินรอยตามตำนานใครบ้าง บางทีนะครับคำว่าตำนานในใจของใครคือใคร แต่เมื่อเป็นนักรบแล้วก็ต้องรบ บางทีเราไปถามนักรบว่าจะเลิกเป็นนักรบเมื่อไหร่ไปถามครูอ้าวเมื่อไหร่จะเลิกสอน ไปถามพระนักปฏิบัติเมื่อไหร่จะสึกจะเลิกภาวนาสมาธิ น้อยครั้งนะครับในตำนานรบชนะเยอะละยกธงขาวดีกว่า วางอาวุธ จะได้เป็นตำนานดีกว่า นี่ ก็โพสต์ข้อความไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมงานของคุณบัวขาวแล้วจะเกิดกระแสกดดันมาอย่างต่อเนื่องตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่คุณบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยไทยชื่อก้องโลกจะแขวนนวม ข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ